สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Suzuki Marine Phuket นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โคกตะโนดนะครับ พี่มูวันนี้เรามาทำอะไรครับพี่
วันนี้เราจะมา test เรือนะคะ Aquatic นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น AMF 21 นะคะ ซึ่งตัวนี้ติดตั้งเครื่อง 200 ไฟฟ้านะคะ
โอเคครับพี่มูแล้วเรือลำนี้นี่สเปคคร่าวๆเป็นยังไงบ้างครับพี่
ค่ะน้องกายก็คือตัวนี้เป็นเรืออลูมิเนียมนะคะ ขนาด 21 ฟุตก็สามารถบรรจุผู้โดยสารได้ทั้งหมด 6 คนนะคะ แล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยมีขนาดใหญ่อยู่ที่ 150 ลิตรค่ะ แล้วก็เราด้านบนเรือเนี่ยจะมีถังเก็บปลาเป็นให้ด้วยนะคะขนาด 40 ลิตรค่ะ
ครับพี่มูแล้วเครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์ตัวไหนอะครับพี่
ตัวนี้ที่ติดตั้งอยู่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 200 แรงม้านะคะ รุ่น DF 200 AP ค่ะ เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลย มี Ride by Wire control ทุกอย่างด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวใบจักรตัวนี้นะคะ สามารถปรับซ้ายปรับขวาได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ เป็นรุ่นพิเศษค่ะ
โอ้เจ๋งมากเลยครับพี่มูครับแล้วเรือลำนี้นี่เหมาะสำหรับใครบ้างครับพี่
ก็เรือลำนี้นะคะ อย่างที่เราเห็นข้างบนตัวนั้นก็คือเหมาะกับนักตกปลาโดยเฉพาะเลย หรือว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับพาลูกค้าทัวร์ตกปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย หรือว่าจะเป็นลูกค้า private ก็ได้พาครอบครัวเที่ยวนะคะ อันนี้เป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไป test กันเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
พี่มูครับแล้วหลังจากที่ได้ขับเรือลำนี้แล้วเห็นความแตกต่างของระบบไฟฟ้าไหมครับ
ค่ะ มีความแตกต่างอย่างมากเลยค่ะ เหมือนเจ้าตัวนี้จะมีระบบ Ride by Wire นะคะ ก็คือจะขับง่ายเหมือนผู้หญิงอย่างเราอย่างนี้ก็ขับได้นะคะ คล้ายๆขับรถยนต์ค่ะ แล้วก็การปรับระบบเกียร์อะไรต่างๆ ก็คือจะง่ายเหมือนขับรถเลยค่ะ
อ๋อผู้หญิงก็ขับได้ใช่ไหมพี่
ผู้หญิงขับได้ค่ะ พวงมาลัยก็ไม่หนักค่ะ โอเคเลยสบายๆค่ะ
สบายสบายเลย ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการพามารีวิวเรือและทำการ test ในวันนี้นะครับในส่วนของผลของการ test เดี๋ยวผมจะสรุปผลไว้ให้ด้านล่างนะครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะ test เรือตัวนี้หรือว่าเป็นเรือรุ่นอื่นของเรานะคะ ก็มีให้ test เหมือนกัน ส่วนราคาเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ว่าตัวนี้มีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
โอเคครับงั้นก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ
ค่ะ ไว้ติดตามชมกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมารีวิวตัวไหนกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ